สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ นะคะ คืนนี้อยู่กับฝนนันทการนะคะ มารายงานตัวพร้อมรายงานข่าวบันเทิงกันแล้วค่ะ ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องราวของดร.บุ๋มปนัดดาถูกลูบคมซะแล้วค่ะ เพราะว่ามีคนส่งข้อความมาหลอกขอเงินแม่บุ๋มของเรานะคะ แต่ระดับซือเจ๊สั่งลุยทั้งทีนะ บอกเลยค่ะว่าไม่ปล่อยไว้เฉยๆแน่นอนค่ะ
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแม่ก็เจอแฉชุดใหญ่สิจ๊ะ ซือเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดาโพสต์เตือนภัยทันทีหลังเจอดี ถูกมิจฉาชีพหาผลประโยชน์จากความหวังดี ส่งข้อความมาขอยืมเงิน เล่าสารพัดเรื่องดราม่าชีวิต ก่อนโป๊ะแตกว่ากุเรื่องขึ้น แม่ย้ำชัดอย่าทำอีก แม้จะไม่ถึงขั้นพลาดท่าเสียเงินให้ แต่ก็เสียเวลาเจ้าหน้าที่ ที่งานรัดตัวท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ พร้อมประกาศยินดีช่วยตรวจสอบ หากใครเจอเคสทักข้อความมาขอความช่วยเหลือแบบนี้อีกค่ะ
ขอโทษนะคะ องค์กรทำดีเรามีมาเกือบ10 ปีแล้วนะ เราช่วยเหลือคนมาตั้งแต่ตั้งนานแล้ว ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราตรวจสอบค่ะ เป็นทีมตัวแทนขององค์กรทำดีในจังหวัดต่างๆ ที่ลงไปดูเคสจริง เช่นเดียวกันเคสนี้ได้รับมาเขาคงไม่รู้หรอกเพราะเขาเคยขอคนอื่นแล้วเขาได้ เขาก็บอกและโกหกเราว่าบ้านน่ะติดคุณพ่อติดโควิดอยู่โรงพยาบาลสนาม แต่ตัวเองเนี่ยติดโควิดต้องมาอยู่กระท่อมข้างหลังบ้านไอ้เราอ่ะ ให้ตังค์ได้นะหมูพูดตรงๆนะ แต่ มันแก้ปัญหาด้วยเงินไม่ได้ทุกเคส ถ้าเป็นโควิดแล้วโดนปล่อยปละละเลย เราก็ไม่พอใจ เราก็เลยติดต่อเจ้าหน้าที่พยาบาลเขาอุตส่าห์นั่งรถ100 กว่าโล จากสะบ้าย้อยมาหาถึงบ้านนะ แถวสงขลาโป๊ะแตกเลยค่ะ บอกว่า มือถือหนูโดนแฮ็กแต่บางทีแบบ ไม่ควรอ่ะ ในภาวะวิกฤตแล้วคุณรู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่นั่งรถ100 กว่าโลไปหาคุณอ่ะ แทนที่เขาจะเอาเวลาเนี่ยไปช่วยเหลือคนที่เขาลำบากจริง ๆ การกระทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้รับความช่วยเหลือเพราะมันกลัวแล้วก็ระแวงกัน
แม้ตอนนี้แม่บุ๋มและเหล่าทีมจิตอาสาองค์กรทำดี จะแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะร่วมเป็นด่านหน้าช่วยโควิด-19 แต่ทุกคนก็สู้ไม่ถอย เพื่อให้การช่วยเหลือในทุกๆเคสอย่างรวดเร็วและเข้าถึงมากที่สุดค่ะ
บอกเลยนะว่าไม่ใช่แค่แม่บุ๋มเท่านั้นนะคะ ที่ถูกหลอกขอเงินแบบนี้นะคะ ดาราหลายท่านค่ะ ก็ถูกหลอกเหมือนกันเพราะว่าความสงสารแล้วก็ความเห็นใจนั่นเอง และยิ่งสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดาราหลายคนนะก็อยากจะช่วยอุดหนุน อยากจะช่วยโปรโมทร้านให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบ แต่เจอแบบนี้หลายๆคนก็ท้อเหมือนกันกับสารพัดกลโกงนะคะของมิจฉาชีพในคราบพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
หวังช่วยพ่อค้าแม่ค้าที่โดนพิษโควิด -19 เล่นงานจนรายได้หดเงินหาย ไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง และตั้งใจจะนำเงินที่อุดหนุนส่งต่อไปยังคนเดือดร้อน แต่สุดท้ายคุณแม่ลูกสามฮาน่าทัศนาวลัย กลับเสียเงินฟรีเจอมิจฉาชีพในคราบพ่อค้า ของไม่ถึงมือทั้งที่โอนเงินไปนานนับเดือนค่ะ เจอเข้าแบบนี้แม่ก็ปรี๊ดสิจ๊ะ ฟาดเข้าให้จุกๆ เตรียมดำเนินคดีหากไม่โอนเงินคืน พร้อมประจานความโกงที่ส่วนใหญ่มีพฤติกรรมเล่าชีวิตดราม่า ทัก IG มาขอให้ช่วยอุดหนุน เพราะต้องดิ้นรนท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 งานนี้คุณแม่ลูกสามยอมรับว่าเข็ด ถ้าช่วงนี้จะงดสั่งของก็ขอให้เข้าใจด้วย ซึ่งทันทีที่สาวฮาน่าโพสต์เตือนภัยสังคมดังกล่าว ก็มีเพื่อนๆดาราแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ เพราะต่างก็โดนมาเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่เนยโชติกา คุณพ่อลูกอ่อนกรณรงค์เดชที่ถูกหลอกร้านเดียวกับฮาน่า ท็อปดารณีนุชสาวแอรินและอีกเพียบค่ะ นางแบบก้านยาวโยยศวดีที่เผยกับไนน์เอ็นเตอร์เทนว่าเจอดีมาแล้วหลายครั้งเช่นกัน โดนหลอกซื้อทั้งมะม่วงกวนทุเรียนทอดและอีกเพียบ จนกระทั่งล่าสุดคือปลาสลิดที่คาดว่าจะเป็นมิจฉาชีพรายเดียวกับฮาน่าโอนเงินปุ๊บก็เจอบ่ายเบี่ยงไม่ยอมส่งของ ซึ่งสาวโยเชื่อว่าน่าจะทำเป็นขบวนการค่ะ
ตัวยังไม่ได้ไปแจ้งความแต่ว่ามีเจ้าของเพจที่เขาเป็นเจ้าของเพจปลาสลิดจริงๆเนี่ยแล้วก็บอกว่าคนนี้เอารูปมาใช้ เขาจะไปแจ้งความเองเพราะว่าเขาเนี่ยใช้รูปของเพจนี้ใช้เบอร์โทรศัพท์ของเพจนี้แต่ให้บัญชีตัวเองไอ้คนชั่วพวกนี้มันคิดกันเป็นทีมทำงานกันเป็นหมู่คณะลองนึกดูว่าถ้าเขามาหลอกเราแค่แบบ300 400แต่ถ้าวันนั้นน่ะเขาไปหลอกคนแบบนั้นเป็น10คนเท่ากับว่าวันนึงเขามีรายได้เยอะมากสิ่งที่เราจะดูได้ที่สุดนะคะใน IG หรือเพจเนี่ยอย่างที่บอกรูปมันน้อยและรูปจะไม่ค่อยเหมือนจริงตั้ง private อย่างนี้การส่งเก็บเงินปลายทางก็เป็นอันนึงที่ช่วยได้เหมือนกันเป้าหมายหลักๆในส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงที่ใจอ่อนนะจะบอกใจง่ายด้วยแหละใจอ่อนใจง่ายเห็นปุ๊บสงสารข้อความนิดนึงน้ำตาพรากโอนเลยโอนไวเพราะฉะนั้นมีสตินิดนึงค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณแม่ลูกสามหารุสุประกอบก็เพิ่งเจอเรื่องเซ็งเมื่อมีน้ำใจอยากช่วยอุดหนุนข้าวกล่อง แต่เมื่อสั่งจ่ายเงินเรียบร้อยกลับไม่มีคนมาส่ง เจ้าตัวจึงโพสต์ระบายความอัดอั้นบอก120 บาทที่เสียไปไม่เจ็บใจเท่าน้ำใจที่หวังดี ก่อนที่ถัดมาอีกวันสาวฮารุจะแจ้งว่าได้รับข้าวที่สั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และก็ไม่ติดใจเอาความใดๆกับร้านค้าดังกล่าว แต่ฝากไว้เป็นบทเรียนของความผิดพลาด ครั้งหน้าครอบครัวเธอก็พร้อมอุดหนุนอีกค่ะ ด้านสาวไซส์มินิออมสุชาก็เป็นอีกคนที่เจอพิษร้านค้าออนไลน์เบี้ยวส่งของอยู่บ่อยๆ จนยอมรับว่ากลายเป็นคนขี้ระแวง เมื่อจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือในรูปแบบนี้ไปซะแล้วล่ะค่ะ
มันไม่ได้บั่นทอนแต่มันมีความคิดนิดนึงเอ๊ะนิดนึงว่า ทุกคนที่มาขอความช่วยเหลือจากเราอ่ะ มันจริงหรือไม่จริงนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางคนเขาก็ปากกัดตีนถีบในการสู้ชีวิตจริงๆแต่บางคนก็จะอาจจะใช้วิธีแบบนี้วิธีที่แบบทริกกี้หน่อยๆอะไรเงี้ยมันเป็นวิธีการเอาตัวรอดของเขาซึ่งมันก็เป็นวิธีการที่ผิดมันก็ทำให้อีกหลายๆคนที่เขาแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆที่เขาทำมาค้าขายจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่า เขาติดลบอ่ะคือเขาต้องมา defend ตัวเองอีกว่าเขาเป็นตัวจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาว่ามันซับซ้อนอ่ะเอาว่าอย่าทำเลยค่ะ
คนบันเทิงยังฝากย้ำเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้ซื่อสัตย์ในการทำมาหากิน ยิ่งในสภาวะที่ทุกคนต่างก็เจอผลกระทบแบบเดียวกัน ไม่เช่นนั้นคนที่ลำบากจริงๆก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วยค่ะ
เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ช่วงนี้ค่ะอย่าซ้ำเติมกันเลยนะคะ ความช่วยเหลือจะได้ไปถึงผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับว่าที่คุณพ่อป้ายแดงนะคะ เป้บดินทร์หรือว่าเป้วงมายด์กันค่ะ เพราะว่าศรีภรรยาน้องกรณ์เนี่ยต้องแอดมิดด่วนนะคะ เพราะว่ามีภาวะเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดค่ะ
ทำเอาลุ้นหนักมากค่ะว่าที่คุณพ่อเป้บดินทร์หลังภรรยาคนสวยกรสิภูตาที่กำลังตั้งท้องลูกแฝดชายอายุครรภ์8 เดือน เกิดภาวะเสี่ยงคลอดก่อนกำหนด จนต้องเข้าแอดมิดด่วนกลางดึกเมื่อคืนวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยสาวกรต้องให้ยาระงับการคลอด แล้วก็นอนนิ่งๆอยู่บนเตียงมานานกว่า 5 วันแล้วค่ะ แม้ภรรยาสาวจะอยากให้เบบีอยู่ในท้องให้นานที่สุดตามประสาหัวอกคนเป็นแม่ แต่หนุ่มเป้ก็ค่อนข้างห่วงภรรยาที่ต้องเจอผลข้างเคียงจากการรับยา ทั้งใจสั่นแน่นหน้าอกแขนขาไม่มีแรง จนต้องคอยให้ออกซิเจนทำให้คิดว่าการคลอดก่อนกำหนดอาจเป็นทางเลือกที่ดีทั้งกับแม่และลูกค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจะต้องให้ยาจนกระทั่งน้องกรแบบมีภาวะอื่นแทรกซ้อนอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมคงไม่ทำเพราะว่ายาตัวการคลอดก่อนกำหนดตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดออนยามากเกินไปหรือนานเกินไปเนี่ยตัวคุณแม่เองมีสิทธิ์ที่จะตกเลือดแล้วก็มีโอกาสที่จะ น้ำท่วมปอดได้อะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอบอกมาซึ่งใจผมเองผมไม่อยากจะให้ไปถึงขนาดนั้นหรือจริงๆถ้าดีที่สุดก็คืออาจจะให้น้องออกมาแล้วมาสู้กันข้างนอกคือตอนนี้คุณหมอตั้งไว้ที่วันพุธนี้ก่อนเพราะมันจะครบ32 วีคพอดีนะครับแล้วก็จะมาลองเช็คเรื่องปากมดลูกกับเรื่องภาวะของเด็กดูว่าตอนนี้ตัวน้องแฝดเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่แล้วพร้อมหรือยัง
พ่อเป้ยังเผยถึงชื่อน้องแฝดที่ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วด้วย นั่นก็คือมิวสิกกับลิลิกที่บอกตัวตนครอบครัวของตัวเองได้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ
ชื่อของเขามันควรจะต้องเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเราเหมือนกันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีทุกอย่างในวันนี้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า มันคงไม่มีอะไรมากไปกว่า สองสิ่งนี้คือ Music กับ Lyrics นะครับก็คือเราเป็นศิลปินเราเป็นนักแต่งเพลงเราดูแลครอบครัวของเราเราเลี้ยงดูครอบครัวของเราได้ด้วยสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดมอบให้กับคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา
ส่วนภาวะอารมณ์สวิงของคุณภรรยาหนุ่มเป้บอกว่าเจอมาแล้วสารพัดแต่ก็ไม่เคยถือโกรธนะคะ เข้าใจดีว่าเป็นภาวะฮอร์โมนของคนท้อง และนี่ก็คือผู้หญิงที่รักและกำลังตั้งท้องลูกน้อยของตัวเองอยู่ค่ะ
มาที่นักร้องเสียงดีปั๊ปโปเตโต้ค่ะ วางแผนอยากจะให้ศรีภรรยาอย่างน้องใบเตยเนี่ยไปเรียนทำอาหารด้วย เพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ พร้อมกับเรื่องปลื้มใจของปั๊บด้วย เพราะว่าได้รับคำชมจากไอดอลในดวงใจค่ะ
พักตรงนี้ดีกว่า หยุดและพัก
ยังออกไปโดดมันๆที่คอนเสิร์ตไม่ได้ ช่วงนี้นักร้องหนุ่มปั๊ปโปเตโต้ก็เลยหันมา cover เพลงให้แฟนๆได้ฟังกันไปก่อน แต่ที่ทำเอาดีใจหนักมากก็เมื่อครั้งนำเพลงพักตรงนี้ของซุปตาปะพันปี เบิร์ด ธงไชยมาร้อง นักร้องในดวงใจมาคอมเมนต์ชื่นชมทำให้หนุ่มปั๊บใจฟูขึ้นมาเลยล่ะค่ะ
กรี๊ดเลยครับผม ฟังเพลงพี่เบิร์ดตั้งแต่ผมเป็นเด็กอะครับ
ค่ะ
เด็กมากด้วยครับประถม
อืม
มีทั้งมีเทปมี ทุกสิ่งอะครับทำให้เรามีกำลังใจเยอะเหมือนกันนะเป็นข้อความแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกเราก็
ค่ะ
เรา happy อะครับไม่ได้คิดว่ามันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นนะแต่มันรู้สึก happy ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่แอบเข้ามาฟัง ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้หนุ่มปั๊บ happy มาก เมื่อศรีภรรยาเตยสุวพิษขยันเข้าครัวทำอาหารให้ทาน จนมีความคิดอยากจะให้สาวเตยไปเรียนทำอาหารจริงจังซะเลยค่ะ
ก็มีคิดว่าอยากเรียนทำอาหาร แบบอาหารไทยอะไรเงี้ยอยากเรียนแต่ก็คือก็เดี๋ยวรออะไรอะไรดีขึ้นแล้วก็ถ้าว่างก็อาจจะมีไปเรียน
ทำไมพี่ปั๊บทำหน้าตกใจตอนแบบเตยออกกระทำอาหาร
อยากให้เตยเรียนนะจริงๆแล้วพี่ปั๊บเนี่ยบอกว่าไปเรียนไหมไปเรียนไหมอาจจะทนฝีมือเตยไม่ไหวแล้วเลย <laughs> ไล่เตยไปเรียน
นะ
พี่ปั๊บว่าไงคะฝีมือภรรยาเรา
เมื่อก่อนไม่อร่อยครับ ตอนนี้โอเคขึ้นครับรสชาติดีครับ แล้วแต่วันวันไหนอารมณ์ดีก็อาหารอร่อย
เออ
วันไหน ทำไปบ่นไปก็ ติดเค็มบ้างเป็นบางที
อันนี้คือคอมเมนต์กันตรงๆไม่มีปิดบัง
ครับ ไม่ คุยกันอยู่นะเขาก็อยากให้รสชาติมันถูกปากมากขึ้นนะครับจริงๆอร่อยแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
เหมือนตบหัวแล้วรูปหลังไปงงแล้ว
แต่คู่นี้ก็ยังไม่ทิ้งคอนเซปต์แกงกันเก่ง อย่าได้เหวออย่าได้เผลอ เจอกันที่หน้า IG แน่นอนจ้ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่ 11 โมงทางช่อง 9 MCOTHD หมายเลข 30 นะคะ คืนนี้นอนห่มผ้า แล้วก็นอนหลับฝันดีนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ